รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาทำการอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันเช่นเคยเช่นเดิม ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันหยุด ประจำวันอาทิตย์วันที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 วิธีการคิดคำนวณเงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และวิธีคิดคำนวณเงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 คิดอย่างไร หากกฎหมาย3ขอประกาศราชกิจจานุเบกษาชัดเจนและมีผลบังคับใช้ ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถขอเลือกเงินชราภาพได้หรือไม่ สำหรับการคิดคำนวณ เงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 หากผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบ ไม่เกิน 180 งวด ได้รับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพตามที่ประกันสังคมกำหนด ซึ่งเบื้องต้น เงินออมชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เดือนละ 6% เท่ากับ 288 บาทต่อเดือน ปีละ 3,456 บาทต่อปี และหากส่งเงินสมทบ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบเกิน 180 งวดขึ้นไป ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเริ่มต้นที่เดือนละ 960 บาทต่อเดือน ซึ่งสำหรับสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา 39 เงินเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ประกันสังคมกำหนด เท่ากันหมดทุกคนเท่ากับ 4,800 บาท คูณด้วย 20% จะได้รับเงินบำนาญเริ่มต้นเดือนละ 960 บาท เป็นต้น และหากส่งเงินสมทบครบทุกๆ 12 งวดทุกๆ 12 เดือน ผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะมีเงินบวกเพิ่มเป็นเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ 72 บาทต่อปี ซึ่งปัจจุบันหากผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบ เกิน 60 งวดหรือมากกว่า 5 ปี ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่ากับประมาณ 1,540 บาทต่อเดือน สำหรับ วิธีการคิดคำนวณ เงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ไม่ได้คิดงวดเงินสมทบ ไม่ได้นำเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นมาคิดคำนวณเช่นกับผู้ประกันตนมาตรา 39 แต่ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะคิดคำนวณเงินสมทบจากการส่งเงินสมทบเป็นหลัก หากผู้ประกันตนมาตรา 40 ส่งเงินสมทบทางเลือกที่ 2 จะได้รับเงินเก็บออมชราภาพจากทางรัฐบาลเดือนละ 50 บาทต่อเดือน ปีละ 600 บาทต่อปี และหากผู้ประกันตนมาตรา 40 เลือกส่งเงินสมทบทางเลือกที่ 3 จะได้รับเงินเก็บออมชราภาพรายเดือน ต่อเดือนเดือนละ 150 บาทต่อเดือน ปีละ 1,800 บาทต่อปี ซึ่งการนับเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่อง ส่วนมาตรา 40 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะไม่มีเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเหมือนกับผู้ประกันตนมาตรา 39 และประเด็นที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 และที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 ถามมาค่อนข้างเยอะกับประเด็นคำถาม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับสิทธิ์ ใช้สิทธิประโยชน์กฎหมาย 3 ขอหรือไม่ หากมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้กลางปีพ.ศ. 2566 กลางปีหน้า คำตอบสำนักงานประกันสังคมเบื้องต้น ตอบแบบไม่ค่อยแน่ใจ ตอบว่าหากผู้ประกันตนมาตรา 33 เลือกรับเงินก้อนทั้งหมดได้ หรือเงินบำเหน็จทั้งหมดได้ หรือเลือกเงินก้อนบำนาญล่วงหน้า 60 งวดออกมาใช้ก่อนได้ ผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็น่าจะเลือกได้เช่นเดียวกันกับผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งได้รับคำตอบจากประกันสังคมแบบนี้ ซึ่งทั้งนี้จะต้องรอกฎหมายลู่กฎกระทรวง แนวทางกำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขจากประกันสังคมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะไม่มีสิทธิ์ ใช้สิทธิประโยชน์ 3 ขอ ได้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ สำหรับวิธีการคิดคำนวณ เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา 39 และก็วิธีคิดคำนวณเงินบำเหน็จ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ได้เลย แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การจัดทำคลิปในครั้งต่อไปของช่องคุยสาระ HR Channel อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับ